บทสาธยายเรื่อง ปัญจกังคสูตร บันไดแห่งความสุข และเหตุที่บัณฑิตไม่วิวาทกัน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ระโหคตวรรค ในย่อหน้าที่ 409 ถึง 424 เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาปัญจกังคสูตร เป็นพระสูตรที่ 9 แห่งระโหคตวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่า ปัญจกังคะ ในชื่อพระสูตรนี้คือชื่อของนายช่างไม้ ซึ่งท่านอรรถกถาจารย์สันนิษฐานว่า อาจจะหมายถึงผู้มีเครื่องมือห้าอย่าง พระสูตรนี้เริ่มต้นจากบทสนทนาธรรมที่ตกลงกันไม่ได้ แต่ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของพระธรรมเทศนาอันลึกซึ้งยิ่งนัก ครั้งนั้นแล นายช่างไม้ชื่อปัญจกังคะ ได้เข้าไปสนทนากับท่านพระอุทายีว่า พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาไว้กี่อย่าง ท่านพระอุทายีตอบว่า พระองค์ตรัสไว้สามอย่าง คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา และอทุกขมสุขเวทนา นายช่างไม้ได้โต้แย้งว่า พระองค์ตรัสไว้เพียงสองอย่างเท่านั้น คือ สุขเวทนา และทุกขเวทนา ส่วนอทุกขมสุขเวทนานั้น แท้จริงแล้ว พระองค์ตรัสว่าเป็นสุขอันประณีตชนิดหนึ่ง ทั้งสองท่านต่างก็ยืนยันในความเห็นของตน จนไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ท่านพระอานนท์ได้สดับการสนทนานั้น จึงได้นำความทั้งหมดไปกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ทั้งพระอุทายีและนายช่างไม้ ต่างก็มีเหตุผลในมุมมองของตน จากนั้นพระองค์ทรงอธิบายว่า ดูก่อนอานนท์ โดยปริยายหนึ่ง เรากล่าวเวทนาสองอย่างก็มี โดยปริยายหนึ่ง เรากล่าวเวทนาสามอย่างก็มี โดยปริยายหนึ่ง เรากล่าวเวทนาห้าอย่าง หกอย่าง 18 อย่าง 36 อย่าง หรือแม้กระทั่ง 108 อย่างก็มี ดูก่อนอานนท์ เมื่อธรรมอันเราแสดงแล้วโดยปริยายอย่างนี้ ผู้ที่ไม่เข้าใจย่อมเกิดการบาดหมางทะเลาะกัน ส่วนผู้ที่เข้าใจย่อมพร้อมเพรียง ชื่นบานต่อกัน เป็นดุจน้ำนมเจือด้วยน้ำ จากนั้นพระองค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่ท่านพระอานนท์ถึงลำดับของความสุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ตั้งแต่กามสุข สุขในรูปฌานสี่ สุขในอรูปฌานสี่ จนถึงสุขขั้นสูงสุด คือสัญญาเวทยิตนิโรธ และทรงสรุปในตอนท้ายว่า บุคคลย่อมได้สุขในฐานะใดๆ พระตถาคตย่อมทรงบัญญัติฐานะนั้นๆ อันเป็นสุขไว้ในความสุขทุกแห่ง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ 1. ธรรมะอันแสดงแล้วโดยปริยาย นี่คือหัวใจสำคัญข้อแรก คำว่าปริยาย หมายถึง แง่มุม หรือนัยยะ พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงแสดงธรรมเป็นกฎตายตัวเพียงรูปแบบเดียว แต่ทรงแสดงธรรมให้เหมาะสมกับบริบทและอัธยาศัยของผู้ฟัง การจำแนกเวทนาเป็นจำนวนต่างๆนั้น ล้วนถูกต้องทั้งสิ้นในแง่มุมของตน สองอย่างคือ กายิกเวทนาและเจตสิกเวทนา สามอย่างคือ สุข ทุกข์ และอทุกขมสุขเวทนา หกอย่างคือ เวทนาที่เกิดจากทางตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ 108 อย่าง คือเวทนาหกอย่างนั้น จำแนกโดยเป็นสุข ทุกข์ และเฉยๆ เป็น 18 จำแนกโดยเป็นเรื่องทางโลกกับทางธรรม เป็น 36 และจำแนกโดยกาลทั้งสาม คืออดีต ปัจจุบัน อนาคต จึงเป็น 108 การเข้าใจหลักการข้อนี้ จะทำให้เราเลิกยึดติดในถ้อยคำบัญญัติ และมุ่งไปสู่แก่นแท้ของธรรมะ ทำให้เราสามารถสนทนาธรรมกับผู้อื่นได้อย่างสันติสุข 2. บันไดก้าวขั้นแห่งความสุขที่ประณีตกว่า พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงลำดับของความสุขไว้อย่างชัดเจน เพื่อชี้ให้เห็นว่า สุขที่ชาวโลกแสวงหานั้น ยังเป็นสุขที่หยาบและเจือด้วยทุกข์ ขั้นที่หนึ่งคือ กามสุข สุขจากการเสพรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ซึ่งพระองค์ตรัสว่ายังมีสุขอื่นที่ประณีตกว่า ขั้นที่2ถึง5คือสุขในรูปฌานที่1ถึง4ซึ่งเป็นสุขที่เกิดจากความสงบของจิต ปราศจากกามฉันทะ ขั้นที่6ถึง9คือสุขในอรูปฌานที่1ถึง4ซึ่งเป็นสุขที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปอีก จนก้าวล่วงเรื่องรูปธรรมไปโดยสิ้นเชิง 3. สุขที่เหนือเวทนา คือ นิโรธ ขั้นสูงสุดของความสุขที่พระองค์ทรงแสดงไว้ คือสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือความดับสิ้นของสัญญาและเวทนา ซึ่งอาจทำให้เกิดคำถามว่า การดับสิ้นของความรู้สึกจะเป็นสุขได้อย่างไร พระพุทธองค์ได้ทรงเฉลยปมนี้ไว้อย่างลึกซึ้งว่า พระองค์ไม่ได้ทรงหมายเอาเฉพาะสุขเวทนาเท่านั้นว่าเป็นสุข แต่สภาวะใดก็ตามที่ปราศจากทุกข์โดยสิ้นเชิง สภาวะนั้นย่อมชื่อว่าเป็นสุข สัญญาเวทยิตนิโรธ คือสภาวะที่จิตสงบระงับจากความปรุงแต่งทั้งปวง เป็นความสงบเย็นอย่างแท้จริง เป็นสุขชนิดที่เรียกว่า อเวทยิตสุข คือสุขที่ไม่ต้องเสวย แตกต่างจากสุขในฌานสมาบัติ ซึ่งยังเป็นเวทยิตสุข คือสุขที่ยังต้องเสวยอารมณ์อยู่ นิโรธอันเป็นที่สุดนี้ คือความหมายของพระนิพพาน อันเป็นบรมสุขที่แท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร